เชิญสัมผัสจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคต พร้อมชมรถแนวคิด รถเปิดตัวใหม่กว่า สี่สิบ แบรนด์ จักรยานยนต์บิ๊กไบค์กว่า ยี่สิบ แบรนด์ อุปกรณ์ตกแต่งมากมาย ในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ พลาดไม่ได้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Challenger Impact เมืองทองธานี อุปถัมภ์โดย ดำเนินงานโดย ไอ เอ็ม ซี สื่อสากล
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วครับอาร์มจักรพงศ์ครับ วันนี้กับรายการล้อหมุนทั่วไทยครับ ซึ่งวันนี้ครับผมได้เจ้าตัวนี่ครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม มามาขับกันไปเจอกับพี่คนหนึ่งครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาอยากได้รถไซส์เล็กๆ ไว้แบบขับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยได้ตัวนี้มาก็เลยกะว่าจะเอาไปป้ายยาเขาสักหน่อยครับ เดี๋ยวไปเจอแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับว่าจะเป็นใครครับเดี๋ยวไปติดตามกันดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กันที่บางแสนนะครับผมผมนัดกับพี่ชายผมไว้พี่ไหลเป็นต่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ซึ่งพี่ไหลพี่ไหลผมบอกว่าอยากได้รถแบบไซส์เล็ก
อ่ะ
ๆ เอาไว้ใช้งานแบบเฮ้ยอาจจะไปทำงานไปอะไรงี้หาที่จอดง่ายๆ
อ่ะ
ซึ่งผมก็ได้เจ้าตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้มา ก็เลยอยากให้พี่ไหลได้มาลองขับมาป้ายยาพี่ไหลดูว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงบ้างจะชอบหรือเปล่า
เอา
อ่า
Mazda ซี เอ็กซ์ สาม
ใช่ครับคันนี้เลย นะครับเออรูปลักษณ์เป็นไงพี่
สุดยอดครับ มองภายนอกแล้วเท่นะครับผม
อ่า
เหมาะมากสำหรับคุณสุภาพสตรี หรือคุณสุภาพบุรุษแบบผม
อ่า
ที่เวลาไปทำงานในเมืองกรุงแล้วหาที่จอด
ใช่ครับ
ยากๆโอ้โห น่ารัก
ใช่คันน่ารักมาก รถที่ว่าน่ารักแล้ว ออปชั่นฟังก์ชันให้มาแบบจัดเต็มแบบดุดัน อ่า
ครับผม
ครับผม
น้องอาร์มทานอะไรไหมเนี่ยครับ
ยังเลยครับพี่
อื้อหือ
มากเลยตอนนี้พี่มีอะไรแนะนำไหมแถวนี้
งั้นพี่ไหลขอแนะนำบรรยากาศชิลๆดีกว่า เดี๋ยว
ได้ครับ
พาน้องอาร์มไปทานข้าวที่ตลาดสะพานปลา
ครับผม
บางแสน
ได้เลยครับ
เมื่อสักครู่นี้เกริ่นกล่าวถึงรูปลักษณ์ภายในนอกแล้ว
ได้ครับ
อ่ะ อยากรู้แล้วครับว่าภายในหรือการใช้งานจริงขับจริงจะเป็นยังไง
ครับผม
ให้พี่ไหลลองใช่ไหม
ใช่พี่ไหลขับเลยครับ พาผมไปไหนก็ได้น่าไปเลย
จัดไป
ลองแบบขับเต็มๆ ผมอยากรู้ว่า เฮ้ย feeling ว่าพี่ไหลขับแล้วจะชอบหรือถูกใจหรือ เปล่า
อ่า
ใช่ แต่ผมต้องบอกเลยครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ด้านหลังผมนี้ซึ่งเป็นตัว Sport Luxury ครับผม ราคาน่ารักน่ารักครับที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ
เก้าแสนเจ็ดหมื่นบาท
ใช่
ราคาจับต้องได้ไม่ถึงล้าน
ครับผมใช่แล้ว
ถ้างั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปลองขับขี่เลยดีกว่า
ได้ครับอ่าเชิญเลยครับพี่อ่าลองเชิญเลยครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงหมดอยู่นี่อ้าว
อ่าครับผม
เปิดก่อนเปิด
เรียกได้ว่าระบบ ทุกสิ่งทุกอย่างความปลอดภัยนะฮะไม่แพ้รถยุโรปเลย
ใช่ครับ
นะฮะมีสัญญาณเตือนซ้ายขวาว่ามี รถกำลังจะแซงคุณหรือเราอยู่ ใกล้กับอะไรจะมีสัญญาณบอก
ใช่ สมมุติถ้าเกิดพี่จอดแบบติดไฟแดงเงี้ย แล้ว มีรถแบบรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านข้างๆนี้ เซ็นเซอร์เขาจะเตือนเลยครับ แล้วตรงจอตรงนี้ก็จะขึ้นกล้องโชว์เลย
อืม
อ่า ถือว่าครบเลยฮะ ตรงนี้
ที่รู้สึกได้อีกอย่างครับคือช่วงล่างหนึบ อืมไม่แพ้สมรรถนะ รถยุโรปนะฮะ เข้าโค้งร้อยสามร้อยสี่ สบาย
เพราะพี่ขี่ไม่ถึง
เหยียบแปดสิบครับ
โอ้
แง่
<laughs> แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมี wireless charger มาให้ด้วยครับ
ครับ
สำหรับโทรศัพท์ใครที่เป็นแบบ wireless charger อ่าก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้เลย
ครับ
เผื่อลืมเอาทรงเอาสายมา
และที่ยิ่งล้ำสมัยทันยุคทันเหตุการณ์กับปัจจุบันนี้ ระบบจอใช่ไหมฮะ
ครับผม
มากับรถละ
ใช่ครับ
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ
ครับ
สามารถเชื่อมต่อฟังก์ชัน
Apple CarPlay นะ
ครับ
Android Auto ได้สำหรับคนที่ใช้ Android
อื
อ่า นี่นะ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อ
ม
Apple CarPlay อยู่ มันก็จะขึ้นค่า status ของโทรศัพท์เรา
ครับ
อ่าสมมุติเราจะดู จี พี เอส Google Map อะไรอย่างนี้ก็สะดวกสบายตรงนี้เลย
ครับผม
โชว์ตรงนี้ได้เลย เราไม่ต้องพะว้าพะวงดูโทรศัพท์ อ่า ดูตรงจอนี้ได้เลย
ครับผม
ครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ยุคนี้ที่คนต้องมีของมันต้องมีก็คือ sunroof อ่า ในรถไซส์เล็กๆนี้ก็ยังมีซันรูฟมาให้ครับตรงนี้
โอ้โห
เฮ้ยครับ เห็นไหม อ่า
นะฮะนะฮะ
ใช่ อันนี้เราก็เปิดปิดได้ครับตรงนี้ครับ
เปิดปิดได้
อ่า ตรงนี้เลย
อื ม
อืมเพื่ออยากรับลมร้อนๆเอ้ย หน้าหนาวขี่รถเที่ยวรับลมเย็นๆ
อ๋อเออเออเออนี่ถ้าไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ยเอือสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่า อ มเห็นไหม แต่ว่าแดดบ้านเราเราปิดดีกว่าครับ
อ่าครับผมประกาศว่าเราร้อน
ใช่
เอ่อ สำหรับอ่าเดินทางกันแบบครอบครัวคุณหนูๆนะฮะอยากจะชมบรรยากาศ รับกับอาอากาศธรรมชาติธรรมชาติก็สามารถเปิดซันรูฟรับอากาศ
ใช่ครับอ่า
ได้ด้านบน คุณน้องๆหนูๆเนี่ยเด็กๆน่าจะชอบนะครับซันรูฟเนี่ย
ผมว่าก็ถือว่าเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งก็ว่าได้
ฮะ ครับผม
อ่าของมันต้องมีครับ ของมันต้องมี
ครับ กับเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม วาด <laughs> ท่านผู้ชมครับและและนี่คืออีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับผมถ้ามาถึงบางแสนแล้วถ้ามาไม่ถึงตลาดปลาบางแสนถือว่ายังมาไม่ถึงครับเพราะนี่คือศูนย์รวมอาหารการกินบอกได้เลยครับว่าขึ้นชื่อว่าตลาดปลาบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับด้านในนั้นมีอาหารครบวงจรถ้านึกถึงอาหารทะเลสดใหม่ต้อง ตลาดปลาบางแสนอุ้ย <laughs> นึกว่าไอ้หลามไปบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนั้นตามไหลมาเลยครับ
I just wanna celebrate all night.
ไหลก็พาไปกินข้าวกันอิ่มเลยแต่ตลาดเขาดีนะมีทั้งของกินเล่นหรือจะกินหนักๆก็ครบครัน
<laughs> ครับผม
มีที่นั่งดิ้งนั่งดื่มด้วยโอ้โหดีนะ
อ่า ครับไม่แน่นะครับน้องอาร์ม
ครับผม
มาเที่ยวหน้าวันหน้านะครับบรรยากาศเย็นๆเนี่ยต้องมีแบบจิบแบบชิลๆเขาเรียกว่าพอเป็นกระแสหอมปากหอมคออ่า
อืมครับผมดีเลยงั้นผมชอบอืม
ฮะ อ้าวแล้วน้องอาร์มคืนนี้พักที่ไหน
โอ้ยังไม่รู้แล้วผมว่าจะถามพี่เหมือนกันว่าพี่มีที่ไหนแนะนำบ้างนะ
<laughs> งั้นพี่ไหลแนะนำที่นี่เลยครับ PORESTVA Hotel บางพระนั่นเอง
อืมที่นั่นเขามีอะไรครับ
เออ อืมอุบไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปเปิดที่นั่นเลยดีกว่า
โอเคได้
จัดไป
อ่าครับผม
PORESTVA บางพระโฮเทลนั่นเอง
ครับผม
ครับผม
อ่า เดี๋ยวเราต้อง เปิด map search นะนี่
ฮะขึ้นละเห็นไหม
โอ้โหสงสัยได้ยินเสียงพี่ขึ้นเลยอ่า
<laughs> โพเลสวาโฮเทลครับผม
นำทางไปเลยอ่า โอ้ไม่ไกลจากบางแสนนะเนี่ย
อ่าจากนี้ก็ประมาณเจ็ดกิโล
เชิญสัมผัสจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคต พร้อมชมรถแนวคิด รถเปิดตัวใหม่กว่า สี่สิบ แบรนด์ จักรยานยนต์บิ๊กไบค์กว่า ยี่สิบ แบรนด์ อุปกรณ์ตกแต่งมากมาย ในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ พลาดไม่ได้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Challenger Impact เมืองทองธานี อุปถัมภ์โดย ดำเนินงานโดย ไอ เอ็ม ซี สื่อสากล
<laughs> ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผม และตอนนี้ไหลก็ถึงที่พักแล้วครับผมบรรยากาศที่นี่บอกได้ตามตรงครับว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์อีกครับท่านผู้ชมครับมาเที่ยวที่นี่เหมือนได้มาสองสถานที่สองเด้งเลยครับแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของแล้วก็ผู้จัดการสุดหล่อคุณนิวนั่นเองครับสวัสดีครับพี่นิว
สวัสดีครับพี่ไหล
โอ้เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับพี่นิวครับ
ครับยินดีมากเลยครับมีโอกาสได้ต้อนรับพี่ไหลครับ
ครับผมก่อนอื่นนะครับผม ขอเฉลยครับว่าสองเด้งก่อนเลยก่อนนะครับว่าหนึ่งเด้งที่ไหลได้เจอก็คือมาบางแสนได้มาที่ทะเลเด้งที่สองนั่นก็คือเหมือนได้มาที่น้ำตก <laughs> ครับตอนนี้ไหลอยู่ที่ห้องไหน
ใช่ครับผม ตรงนี้อยู่ในส่วนของห้องคาเฟ่ของโรงแรมนะครับชื่อว่า Muke de Cafe and Art Space ครับ
ศัพท์อาจจะเรียกยากนิดนึงนะครับ
ครับผมอันนี้เป็นอ่าชื่อ
<laughs>
เอ่อของดอกลิลลี่ในภาษาฝรั่งเศสครับ
และที่แปลกอีกอย่างครับพี่นิวครับ ชื่อของโรงแรมผมฟังก็ตอนแรกเรียกยาก
ครับ
ที่มาที่ไปของชื่อเนี่ย
ครับ
ที่โรงแรมคือชื่อ
ชื่อโรงแรมของเราครับโรงแรม
ครับ
PORESTVA Hotel
โฮเลสวาโฮเทล
นะครับใช่ครับเอ่อต้องบอกว่าเอ่อเราเราคิดชื่อเนี้ยเป็นคำสมาสขึ้นมาตอนแรกครับทางเอ่อผู้บริหารอยากจะตั้งชื่อให้เป็นออกคำว่า
ครับ
forest
ครับ
ที่แปลว่าป่า
ฮะ
foresta อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีเนี้ยชื่อเนี้ยมันค่อนข้างเป็นที่แพร่หลายไปแล้วในหลายๆที่เราเลยอยากให้มันเป็นเฉพาะของเราเลยเราก็เลย
ครับ ครับ
ตั้งมาใหม่โดยเราเอาชื่อบริษัทเดิมของเราอะครับชื่อโพวามาแล้วเราก็มาสมานคำสร้างคำใหม่เลยเป็นคำว่า
ครับ ฮะ ครับ
PORESTVA ครับคำนี้
ดูปากนะครับ โฮเลสวา
ใช่ครับโพเรสวาหรือ
โฮเลสวา
PORESTVA ได้เหมือนกันครับ
อ่า <laughs> ครับผมแล้วก็ ชื่อนี่ครับอ่า ก็คือไหลส่วนเขาเรียกว่า ข้องใจส่วนตัวก็คือ
ครับ
ก็คือประมาณว่าชื่อนี่คือจำเป็นเลยครับว่าตั้งชื่อเพื่อรองรับลูกค้าชาวต่างชาติ
ต้องบอกว่าด้วยครับก็คือเพราะว่าเอ่อเราเราไม่ได้ชื่อที่สถานที่เป็นภาษาไทยเลยเพราะฉะนั้นน่ะชื่อก็ค่อนข้างเป็นสากลหน่อยภาษาอังกฤษคนต่างชาติเข้ามาก็สามารถเรียกชื่อเราได้ด้วยเช่นกันครับครับ
ครับ ครับ อ๋อครับครับก็ลูกค้าก็มีทั่วไปทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนไทย
ใช่ครับเปิดรับทุกท่านเลยนะครับ
ฮะฮะฮะแล้วจำนวนห้องของที่นี่มีกี่ห้องครับ
มีเจ็ดสิบห้าห้องครับ
เจ็ดสิบห้าห้อง
ใช่ครับ
มีแบ่งแยกแบ่งโซนไหมครับ
มีมีมีแบ่งเป็นประเภทห้องครับมีสามประเภทห้องครับประเภทห้องที่หนึ่งเราจะเป็นห้องธรรมดาสุดของเราก็คือห้อง
ครับ ฮะ
Deluxe One Bed พื้นที่ขนาดสามสิบตารางเมตรห้องที่สองก็เป็นประเภทเดียวกัน
ครับ ครับ
Deluxe แต่ว่าจะเป็นเตียงเป็นเตียงคู่เป็น Twin Bed ครับเป็น Deluxe Twin Bed เราห้องประเภทที่สาม
ครับ
ก็จะเป็นห้องสูทของเราครับอันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็มี
อ๋อ
Facility มีส่วนกลางอย่างอื่นเพิ่มให้ครับ
คือห้องส่วนนี่คือสำหรับเอ่อคนที่มาพร้อมครอบครัว
เป็นทั้งครอบครัว Family ก็ได้หรือมาส่วนตัวสองท่านได้เช่นกันครับ
อย่างวันนี้ไหลมาสัมภาษณ์ซึ่งน่าจะเป็นต้นเดือนพฤศจิกาช่วงนี้อยู่ในช่วงของ Low Season หรือ High Season ครับลูกค้าที่เข้า
ตอนนี้เริ่มกลับมาครับ เริ่มกลับมาเป็น High Season ครับ
อ๋อ High Season ก็คือเริ่มมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
หลังจากที่เอ่อมีผลกระทบไหมครับในในในช่วงโควิดที่ผ่านมา
โอ้สามปีที่แล้วถือว่าชะงักไปหมดเลยครับโควิด
อ๋อก็เรียกได้ว่ากระทบทุกหย่อมหญ้า
ใช่ครับ ครับ ลูกค้ากลับมาก็ High แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วง High ด้วย แล้วก็พอทางเอ่อรัฐบาลหรือทางประเทศกำเปิดว่าเอ้ยโควิดไม่ไม่เป็นโรคร้ายแรงก็เริ่มกลับมาทยอยกลับมาแต่ว่า
อื ม
ช่วงสามปีในโควิดนี้สาหัสเหมือนกันครับ
ครับปัจจุบันนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นเป็นคนไทยอะ
เอ่อที่นี่เราลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยครับแต่ลูกค้าต่างชาติเอ่อมีตั้งแต่เอ่อยุโรปเนเธอร์แลนด์เอ่อคนอเมริกาหรือแม้แต่กระทั่งคนออสเตรเลียคนจีนก็ยังมาพักครับก็มีประปรายเข้ามาบ้างครับ
แล้วอย่างนี้ทางทางโรงแรมมีกิจกรรมหรือว่ามีอ่าส่วนร่วมในการเขาเรียกว่าอะไรนะมีโปรอะไรให้ลูกค้าได้ได้มี choice เลือกไหมฮะ
ตรงนี้ของเรามีมีทำโปรโมชั่นเบื้องต้นอยู่ครับ
ครับ
ครับก็เอ่อลูกค้าที่มาแบบเอ่อจองกับเราโดยตรงเนี้ยครับเราก็มีส่วนลดให้เป็นพิเศษแล้วก็เอ่อครบสิบครั้งได้ฟรีหนึ่งคืนประมาณนี้ด้วยครับเปิดให้ลูกค้ามาเช็คอินครับ
ครับ อ๋อ ฮะ
เอ่อเช็คอินแชร์ลงในโซเชียลแล้ว
ครับ
ท่านไหนโดนใจกับทางเรานะครับเราก็จะมีเป็น
ครับ
voucher card
ครับ
ให้ลูกค้าได้มาพักฟรีครับ
อ๋อครับผมแล้วที่นี่บรรยากาศบอกได้ตามตรงครับว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าบรรยากาศแนวแนวโรมันแนวฝรั่งแนว
เอ่อเป็นเป็นสไตล์ผสมครับที่นี่ในคาเฟ่มันจะมีความดีครับอย่างโคมไฟก็จะเป็นออกแนวสไตล์อ่าโมร็อกโกพวกอ่าแอฟริกานิดๆครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นหลากหลายสไตล์ผสมกันครับ
ครับบ่งบอกถึงชาติตระกูลนะฮะไหลเองก็เหมาะนะฮะมันเหมาะกับไหลมากนะครับท่านผู้ชม
คอนเซปต์ของสวนข้างสวนในโรงแรมเราครับตรงนี้เรามีได้รับอ่าโอกาสจากนักจัดสวนนะครับมาช่วยจัดสวนของเราให้มันลงตัวครับ
ฮะ ครับ อืม
ใช่ครับหรือแม้แต่กระทั่งน้ำตกเอยหรือว่าเอ่อรายละเอียดต่างๆในสวนใช่ครับอันนี้เรายกความเป็นป่าจากเชียงใหม่มาไว้ในชลบุรีเมืองทะเล
อ๋อ
ให้มัน อ่าเป็นธรรมชาติไปคู่กันด้วยครับครับ
อีกอย่างนะครับผมอ่ะถ้าไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับผมบรรยากาศดีแล้วเครื่องดื่มไหลได้ชิมแล้วแปลกมีอะไรนุ่มๆนิ่มๆเรียกไม่ถูกถ้าจะเรียกออกไปกลัวเชยนะฮะนอกเหนือจากอ่าเครื่องดื่มแล้วอ่าในโซนนี้ไหลเห็นว่าบรรยากาศมีกับข้าวด้วย
ครับ
หลักๆพระเอกนางเอก signature ของที่นี่คืออะไรครับ
พระเอกหลักๆ signature เลยนะครับก็จะมีเป็นข้าวซี่โครงหมูตุ๋นตรงนี้ของเราอ่าค่อนข้างขึ้นชื่อครับลูกค้ามาหลายท่านก็
ครับ
สั่งเป็นอย่างแรกเวลามาที่นี่ของเราครับ
เออ <chuckles> คุณนิวครับผมไม่ได้ฝันไปนะครับ
ครับ
เอ่อผมเห็นอาหารเห็นหน้าตากับข้าวแล้วเหมือนเอ่อได้ย้อนยุคไปเมื่อเอ่อกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อร้อยปีสองร้อยปีนะฮะ
ครับ
หน้าตาของอาหารนี่ออกสไตล์แนวเป็นไทยๆมากเลยครับคุณนิว
ครับ
เดี๋ยวให้คุณนิวแนะนำเลยครับว่าเอ่อเมนูแรกซึ่งเป็น
ครับ
signature นั่นคืออะไรครับ
อ่า signature ของเรา
ครับ
อ่าวันนี้ที่เราเตรียมมาด้วยก็จะมีทางขวามือครับเมนูนี้เป็น
ครับ
signature ของเราเลยที่ขึ้นชื่อก็จะมีอันนี้เป็นเมนูร่วมสมัยนะครับเป็น
ครับ
ข้าวเนยกระเทียมซี่โครงหมูตุ๋นครับ
ถ้าเป็นน้องๆหนูๆหรือว่าถ้าเกิดใครมาแบบครอบครัว เมนูนี้น่าจะเหมาะกับเอ่อคุณน้องๆหนูๆเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
ได้ครับ ใช่ครับ
อร่อยครับ สุดยอดครับท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ
แล้วเมนูต่อมาครับ
ครับเมนูต่อมาอันนี้เป็นอ่าเมี่ยงส้มโอครับ
เมี่ยงส้มโอครับท่านผู้ชมครับอ่ะ ถัดมาครับ
เมนูถัดมาอันนี้เป็นของขึ้นชื่อบางพระครับขนมจีนน้ำยาปูบางพระครับ
อืมเคยได้ยินแต่ขนมจีนน้ำยาปูทางใต้นะที่มีชื่อเสียงและก็โด่งดัง
ครับ ครับ
ที่บางพระ
ก็มีดีเหมือนกันครับปูหวานอร่อยครับ
อืมขึ้นชื่อว่าปูสดจากทะเลแน่นอน
ครับรสชาติของเราจะสมุนไพรเข้ามาเป็นตัวเพิ่มความเผ็ด นอกจากพริกครับทำให้รู้สึกอ่าร้อนขึ้นช่วยเป็นยา ด้วยครับ
ครับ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 อืมสุดยอด อืม เป็นบุญปากจริงๆครับอร่อยจริงๆสุดยอดสุดยอดครับครับอ่ะเมนูต่อมาเลยครับ
อ่าอันนี้อ่าน้ำพริกนางลอยครับ
น้ำพริกนางลอย
ใช่ครับ
น้ำพริกนางลอยทานคู่กับผักนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้กับแกล้มไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นกับข้าวอืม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 
ใช่ครับ
นิดหน่อยนะครับเพราะว่าหลายกลัวเผ็ดพอดีไม่ทานเผ็ด
ครับผม
ครับอืม
ตามผักเข้าไปด้วยก็จะช่วยทอนความ
อืม
อ่าเผ็ดนิดนึงครับแล้วก็เพิ่มรสชาติให้มันเข้ากันครับ
อื้อหือ มันออกสไตล์น้ำพริกกะปิยิ่งถ้ามีอะไรนะปลาทูทอดไข่ชะอม
ใช่ครับ
ใช่เลยแน่นอน
ครับ
ออกไทยแท้แน่นอนครับผม
ครับ
<laughs> เมนูต่อมาเลยครับผม
ครับ อันนี้พล่ากุ้งในกระทงทองครับ
ประเพณีบ้านไหลนะครับผมขออนุญาตใช้มือนะฮะ
ยินดีครับ
อ่าหยิบโชว์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูนะฮะ พล่ากุ้งในกระทงทองอ่ะมา
ครับ
อืม อืม ออกเผ็ดหน่อยๆอืม
ครับ จะเป็นอ่าสมุนไพรเครื่องเทศครับไม่ไม่ได้มาจากตัวพริก
อ
คืรับ
มอืมอืม รสชาติกลมกล่อม เมนูต่อไปเลยครับ
อ่าเมนูอันนี้อ่าข้าวอบเผือกครับ
ข้าวอบเผือก
ใช่ครับ
นี่ก็เพิ่งเคยได้ยิน
ครับ
ไหลมองตอนแรกนึกว่าเป็นข้าวผัด
ใช่ครับอ่าด้วยครับแต่ตรงนี้ของเราเอาเผือกเข้ามาผัดกับข้าวด้วยก็จะได้กลิ่นหอมแล้วก็หวานขึ้นครับ
อืม นี่คืออาหารไทยๆที่อยู่โรงแรมนี้
ใช่ครับ
ครับ นอกเหนือจากอ่าเมนูอาหารไทยๆนี่นะครับเอ๊ะผมเคยเอ่อได้ยินว่าทางโรงแรมก็มีอาหารนานาชาติด้วย
ครับ
มีเมนูอะไรบ้างครับที่เป็น signature ที่เอ่อลูกค้ามาแล้วสั่งทานบ่อย
สั่งทานบ่อยๆเลยก็จะเป็นสปาเกตตี้
ๆสปาเกตตี้
ใช่ครับของเราอ่าจะเป็นสปาเกตตี้รสชาติไทยหน่อยก็เป็นพริกแห้งเบคอนสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนมีสเต็กสเต็กหมู
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็มีพิซซ่าตอนนี้ทางเราออกเป็นอ่าสินค้าเป็นอาหารใหม่เป็นพิซซ่าเป็นแป้งสไตล์นาโปลี
ครับ ครับ
ครับ
อืมนอกเหนือจากอาหารไทยๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับก็ ทางโรงแรมก็ยังมีอาหารนานาชาติไว้คอยเสิร์ฟแล้วก็ต้อนรับอ่าลูกค้าที่มาที่โรงแรมนี้
ใช่ครับ
วันนี้แหมขอบพระคุณคุณนิวมากจริงๆครับที่ได้นำอาหาร ที่อร่อยอร่อยแล้วก็เป็นเมนูอาหารที่บอกได้ตามตรงครับว่า เหมือนไหลได้ย้อนยุคกลับไปเมื่อร้อยปีหรือสองร้อยปีในยุคของอ่ากรุงรัตนโกสินทร์จริงๆวันนี้ต้องขอบคุณคุณนิวมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับพี่ไหล
ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ความดุดันไม่ได้วัดที่ภายนอกเสมอไป คนจริงไม่ต้องทำตามใคร แข็งแกร่งได้จากข้างใน Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์
ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากทาง Mazda ครับ มายลโฉมเจ้าตัว New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้ครับ ซึ่งรถคันนี้ที่ผมจะพามาชมกันก็คือเป็นรถ New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ สองจุดศูนย์ เอส พี นั่นเองครับผม
New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ พร้อมราคาที่ถูกลงหลักแสน เปิดราคาจริงในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้ Mazda กลับมาทวงบัลลังก์ ส่งรถ เอส ยู วี รุ่นใหญ่ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ Minor Change ใหม่ ปรับดีไซน์บนโครงสร้างเดิม มาพร้อมกับ สอง ขุมพลังทางเลือก เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร เทอร์โบ จุดเด่นหลักๆของตัวรุ่นใหม่ Minor Change นี้นะครับ ดีไซน์ด้านหน้าและด้านท้ายใหม่ ไฟหน้าและไฟท้าย แอล อี ดี ใหม่ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วและ สิบเก้า นิ้ว
ซึ่งตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ในตัว New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินครับ สองจุดศูนย์ ลิตร Skyactiv G นั่นเองครับผม เป็นตัว เอส พี นั่นเองครับ และคันนี้ครับก็เป็นสีใหม่ของเขาด้วยครับ ซึ่งเป็นสีเทา Polymetallic Grey นั่นเองครับผม เป็นสีที่ออกจะมืดๆกึ่งจะดำ แต่ว่าสีสวยงามมากครับ
ที่ชาร์จมือถือแบบไร้สาย Wireless Charger เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ปรับช่วงล่างใหม่นุ่มสบายขึ้น ประตูท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้า ระบบควบคุมความเร็วตามคันหน้าอัจฉริยะจนถึงจุดหยุดนิ่ง จอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว อันนี้คือที่เด่นๆที่เราเห็นชัดๆครับผม แล้วก็ยังมี Paddle Shift มาให้เราเล่นด้วยนั่นเองนะครับผมและสำหรับใครที่สนใจจะครอบครองเจ้าตัว New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นี้นะครับ ก็มีข้อเสนอสุดพิเศษจากทาง Mazda Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เอส ยู วี Minor Change ตัวนี้นะครับ ราคาคุ้มสุดในตลาด เพราะราคาจำหน่ายจะปรับลง หนึ่งแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีโปรแกรมคุ้มครองและดูแลรถ ห้า ปี จองสิทธิ์วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน รับส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาทนั่นเองนะครับ เจ้าตัว New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย รุ่น สองจุดศูนย์ เอส ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท รุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท รุ่น เอ็กซ์ ดี แอล ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านหกแสน ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ทั้งนี้ราคาจำหน่ายโดยประมาณปรับลดลงจากรุ่นปัจจุบันตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท จนถึง สองแสนห้าหมื่น บาท
เชิญสัมผัสจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคต พร้อมชมรถแนวคิด รถเปิดตัวใหม่กว่า สี่สิบ แบรนด์ จักรยานยนต์บิ๊กไบค์กว่า ยี่สิบ แบรนด์ อุปกรณ์ตกแต่งมากมาย ในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ พลาดไม่ได้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Challenger Impact เมืองทองธานี อุปถัมภ์โดย ดำเนินงานโดย ไอ เอ็ม ซี สื่อสากล
ล้อหมุน Special News ซิ่งท้าลมหนาวตื่นตาไปกับความงามและยิ่งใหญ่ของเทศกาลรถคลาสสิก ช้าง Classic Car Revival อวดโฉมประลองความเร็วบนสนามมาตรฐานโลกวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมากมายสำหรับชาวสองล้อ รถยนต์สายเก๋าจอมซิ่ง รวมทั้งกิจกรรม Pit Walk ที่สุดแสนละลานตาไปกับการชมรถสวยๆใน pit garage ได้ เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือรับชมทางออนไลน์ได้จากทางเพจช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์